วันนี้มีรถเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นตัว Honda HRV ปี 2017 รุ่น E Limited มาพร้อมชุดแต่งล้อแม็กนะครับ แล้วก็บันไดข้าง แต่งหล่อมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับ Honda HRV E Limited ปี 2017 สภาพสีดูสวยอยู่นะ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กแล้วก็บันไดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเพิ่ม ดูสวยๆเลย ยางปี 2023 นะครับ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว หรือ 17 นะ 17 นิ้วนะครับ ลงตัวมากๆเลย ตรงนี้จะมีรอยนิดนึง ลักยิ้มนะครับ จุดเดียว ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,900 บาทนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดี สวยๆจะมีตรงนี้จุดหนึ่ง จะมีริ้วรอยบ้าง ไม่เยอะ รถดูดีอยู่นะ ดูภายในกัน การันตีว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ภายใน เบาะยังแน่นๆอยู่เลย รถผู้หญิงใช้นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้าน เมตรอาร์คอยู่ครบนะครับ แก้มเดิมนะครับ ไม่เคยถอด ด้านหลังเนียนๆ สวยมาก ตัวนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะฮะมาพร้อมเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า มี cruise control มาให้ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สตาร์ทเครื่องนิดหนึ่ง กุญแจมี2ดอก มาพร้อมกล้องถอยหลัง พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย สวยๆเลย cruise control มีมาให้นะครับ มีปุ่มรับสายวางสายตรงนี้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ภายในดูดีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องของ Honda HRV ปี 2017 ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิม ทุกอย่างเดิมแน่นอน นี่เดิม คานเดิม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมเลย ประวัติดีนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะคันนี้ แก้มเดิมนะครับ เดิม คานเดิม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ HUV ขนาดเล็กอยู่นะครับ ลองมาดูรถคันนี้ก่อนนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 7,900 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ แล้วก็มาดูรถได้ที่ถนนกาญจนานะครับ ตรงข้ามพาซิโอ อันนี้เต็นท์นะครับ มีรถหลายคันอยู่ ตอนนี้รถขาดนะครับ พื้นที่ว่างยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าใครสนใจขายรถก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือสนใจรถ Honda HRV คันนี้ ก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร 084-144-1468 นะครับ Olan Used Cars นะครับ ติดปัญหาตรงไหนแจ้งมาตรงๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวหาทางออกให้ครับ